สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วครับกับในช่วงของ แรงกันต้าของทางช่องเฮงแสง channel อันนี้ก็สิ มีวัตถุมงคลของ ทางภาคใต้มาให้เบิ่งกันครับ ซึ่ง ก็สิเป็นเหรียญ พ่อตาหินช้าง 2518 เป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยงามนะครับ อันนี้ก็สิเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง วัดเขาพ่อตา หลวงพ่อสงฆ์เป็นคนสร้างครับ วัด เจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพร อันนี้ก็จะเป็น ที่นับถือของทางจังหวัด ชุมพรกันครับ ศรัทธานับถือมาก มีประสบการณ์ มากมาย ของชาวจังหวัดชุมพร ที่ศรัทธาและนับถือกัน นะครับ ผมก็มีโอกาสในมาลงมานำเสนอให้เบิ่ง กัน ถือว่า จะได้ศึกษาปั่นไปพร้อมๆกันครับ นี่ก็สิเป็นเหรียญเก่า ดั้งเดิม เบิ่งสภาพแล้วก็ ถือว่าผ่านการใช้งานมากก็บ่หลายแล้วครับ สภาพยังดีอยู่ ถือว่ามันเก่าตามกาลเวลาแหละครับนี่ครับ นี่ผมก็จะค่อยๆจับ แบบ บ่ให้เนื้อพระ เสียหายอย่างหลายครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ ก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามผม คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้ครับ เพื่อฝากช่องผมจะได้ติดตาม ขับเคลื่อนครับ สวัส